Why am I short of breath? It's really nothing I want more. Don't wanna be here if you're there. All that I'm asking for. I'm burning.
Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะเจ็ดโมงเช้าแล้ว ก็คือตื่นมาอาบน้ำแต่งหน้าอะไรเรียบร้อยแล้ว กะว่าจะลงไป ดูวิวที่สระว่ายน้ำนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวเช้าพอกินยาเข้าไปเริ่มหิวแล้ว แต่เพื่อนน่าจะยังไม่ตื่น ก็เลยว่าลงไปซึมซับบรรยากาศคนเดียวก่อน วันนี้เป็นวันแข่งแล้ว ทุกคนเริ่มตื่นเต้นแล้ว เฟลนิดนึง เอาจริงนะ มันคือวันสิบเอ็ด สิบสามอ่ะ มันก็คือช่วงที่เรามาแข่งเลย บังเอิญไปไหม หรือว่า <laughs> anyway ช่างมันเถอะ ขึ้นมาดูบูธดีกว่า หิวแล้วว่าไปกินข้าวก่อนดีกว่า ไม่ไหวแล้วรอเพื่อนไม่ไหวแล้ว ห้องอาหารเรือนขวัญ อยู่ไหนเอ่ย เราไปกินข้าวเช้ากันค่ะทุกคน เมื่อคุณดูดวงแล้ววันนี้สีดำเป็นสีกาลกินีที่ไม่ควรใส่ สิ่งที่ทีทำก็คือ
เสื้อตัวนี้สีแดง
<laughs> เกลียดอ่ะ <laughs> ทุกคนพร้อมไหมคะ โอเคทุกคนทีมแรกคู่จบไปแล้วก็เมื่อกี้หมุนวงล้อละ ทีมเราได้เป็นทีมที่สี่ ตอนนี้น่าจะใกล้ทีมที่สองเริ่มแล้วมั้งอันนี้ก็เลย มาเคลียร์ร่างกายจ้า เพราะว่าฉันยังมีน้ำมูกอยู่เลยนะจ๊ะ แล้วก็ มาทำสมาธิคนเดียว แล้วเดี๋ยวก็ค่อยกลับเข้าไป ก็ดีได้ทีม เอาจริงๆก็ได้ตามลำดับที่อยากได้เลย เสร็จแล้ว เราก็จะได้มีเวลาพัก พักที่ไหนก็คือไปทำงานต่อนั่นเองนะคะ ถ้ามันเสร็จเร็วจะได้ไปทำงานต่อ โอเค ไปใช้สมา ไปทำสมาธิใช้เวลากับติงแหละ สวัสดีค่ะ ทุกท่านทราบไหมคะว่าหลังจากจบวันนี้ไป จะมีสัตว์ถึง สิบสอง สายพันธุ์ที่ได้จากเราไปค่ะ และหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้สัตว์เหล่านั้นต้องจากเราไป ก็คือสถานการณ์ค่าคาร์บอนที่พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบันค่ะ อ้างอิงจาก European Commission พบว่าทั่วโลกปล่อยคาร์บอนกว่า ห้าสิบ พันล้านตันต่อปี และประเทศไทยปล่อยคาร์บอนกว่า สี่ร้อย ล้านตันต่อปีค่ะ นอกจากนี้อ้างอิงจากแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติของประเทศไทยฉบับที่ สิบสาม พบว่าทั่วโลกวางแผนที่จะปล่อยคาร์บอนที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองห้าเก้าศูนย์ ค่ะ และประเทศไทยวางแผนที่จะลดการปล่อยคาร์บอนถึง ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในสนธิสัญญาปารีสนั่นเองค่ะ ทุกท่านคะ สยามอีโคมอฟขอภูมิใจนำเสนอนวัตกรรมที่จะมาต่อกรกับปัญหานี้ค่ะ นั่นก็คือ Metal Organic Framework หรือเรียกสั้นๆว่า มอฟ ค่ะ มอฟ คือสารที่ทำมาจากโครงสร้างของโลหะและอินทรีย์ ซึ่งมีโครงสร้างเป็นโครงข่ายและมีรูพรุนจำนวนมหาศาล ทำให้ มอฟ มีพื้นที่ผิวจำนวนมาก ซึ่ง มอฟ หนึ่ง กรัมมีพื้นที่ผิวเทียบเท่ากับสนามฟุตบอลหนึ่งสนามค่ะ และนั่นทำให้ มอฟ สามารถที่จะดักจับและดูดซับก๊าซได้เป็นจำนวนมากค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้เราแตกต่างจากที่อื่นนั่นก็คือ Core Technology ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็น สอง part ได้แก่ inorganic part และ organic part ในส่วนของ inorganic part เราได้ aluminum salt มาจาก aluminum can และส่วนของ organic เราได้ terephthalic acid มาจากขวด พี อี ที bottle เมื่อผสมสองโมเลกุลนี้เข้าด้วยกัน เราจะได้ออกมาเป็น มอฟค่ะ และหลังจากนั้นเราได้ปรับโครงสร้างภายในทำให้ มอฟของเราเหมาะสมที่จะดักจับเฉพาะก๊าซคาร์บอนโดยเฉพาะค่ะ และนั่นทำให้ประสิทธิภาพการดักจับก๊าซคาร์บอนของเราสูงถึง เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และด้วยความที่ มอฟมีลักษณะเป็นผงทำให้สามารถที่จะปรับใช้กับโรงงานได้หลากหลายประเภทค่ะ การทำงานของ มอฟ เมื่อก๊าซผ่านไปที่ตัวของ มอฟ ก๊าซเหล่านั้นจะถูกดักจับไว้บริเวณพื้นที่ผิวที่มีโครงสร้างเป็นรูพรุนของ มอฟ ค่ะ เพื่อไม่ให้ถูกปล่อยไปในชั้นบรรยากาศ นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ของเรายังสามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ เมื่อ มอฟ ดักจับก๊าซในเต็มประสิทธิภาพของมันแล้ว เราสามารถนำ มอฟ มา heat ที่อุณหภูมิ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย องศา และนำแก๊สเหล่านั้นไปใช้ประโยชน์ด้านอื่นต่อได้ และนำกลับมาใช้ซ้ำค่ะ เพราะฉะนั้น core value ของเราจึงแบ่งออกเป็น สี่ ด้านด้วยกันค่ะ ก็คือ effective มีคุณสมบัติในการดักจับสูงถึง เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Tunable function สามารถปรับใช้ได้กับโรงงานหลากหลายประเภท Reusable หลังจากการทดลองพบว่าครั้งที่ ห้า ยังมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับครั้งแรก และ Eco-friendly อย่างที่ได้กล่าวไปในกระบวนการผลิตของเรา เราทำมาจากขวดพลาสติกและกระป๋องอลูมิเนียม และเราไม่ใช้สารเคมีที่เป็นภัยอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ นอกจากนี้เรายังอยู่ในขั้นตอนการขอสิทธิบัตรทั้งในและนอกประเทศ ในส่วนของมาตรฐานที่จำเป็น เราได้วางแผนที่จะทำ โอ อี เอ็ม กับบริษัท Apex Chemical ซึ่งมีมาตรฐาน ไอ เอส โอ ที่เป็นที่ยอมรับในแวดวงอุตสาหกรรมเคมีค่ะ
นอกจากนี้ในด้านของมูลค่าตลาดทั่วโลกพบว่า MOF มีมูลค่าสูงกว่า สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทค่ะ และในเอเชียสูงกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะ และมีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆทุกปีค่ะ Customer Segment ของเราโฟกัสไปที่โรงงานผลิตไฟฟ้าที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนจำนวนมากและเข้าตามหลัก อี เอส จี ค่ะ เนื่องจากโรงงานไฟฟ้าเป็นอุตสาหกรรมที่ปล่อยคาร์บอนสูงที่สุดในประเทศไทยค่ะ หลังจากที่เราทำการสำรวจพบว่ามีโรงงานไฟฟ้าหลายประเภทที่เข้าตามหลัก Customer Segment ของเราค่ะ แต่ณปัจจุบันเราจะโฟกัสไปที่โรงงานไฟฟ้าถ่านหินเนื่องจากเป็นประเภทที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนสูงที่สุดค่ะ และนี่คือการทำงานคร่าวๆของโรงงานไฟฟ้าค่ะ โดยที่ MOF ของเราจะไปอยู่ในขั้นตอนการบำบัดอากาศอยู่ในปล่องก่อนที่แก๊สเหล่านั้นจะถูกปลดปล่อยไปในชั้นบรรยากาศนั่นเองค่ะ และเราได้ทำ Market Validation กับ อี แกต โดยการนำสินค้าของเราไปทดสอบในโรงงาน ทาง อี แกต มีความพึงพอใจในสินค้าของเรา และผลก็คือเขาได้จดทะเบียนทำวิจัยร่วมกับเราค่ะ ทุกท่านคะ ด้วยนวัตกรรมของสยามอีโคมอฟทำให้จากขยะขวดพลาสติกและกระป๋องอลูมิเนียมไม่ใช่ขยะอีกต่อไป แต่กลายมาเป็น product ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกของเราค่ะ และหลังจากที่เราได้ทำ Market Validation ทำให้เราได้คิดค้น Product ด้วยกัน สอง รูปแบบนั่นก็คือ MOF ที่ขึ้นรูปที่สามารถไป plug in กับโรงงานได้เลย และ MOF แบบผงที่นำไปใช้ในแวดวงการวิจัยค่ะ และเรายังมี supporting service ด้วยกันทั้ง สาม ด้านค่ะ นอกจากนี้ในด้านของ Marketing Plan เราได้วางแผนที่จะทำกลยุทธ์ด้านการค้าทำให้เรามี Early Adopter ถึง สอง เจ้า นั่นก็คือ อี แกต และ เอส ซี จี ค่ะและยิ่งไปกว่านั้นเราได้ร่วมมือกับองค์กรวิจัยและสถาบันชั้นนำต่างๆค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นเรายังได้รับรางวัลในงาน Innovator Outstanding Innovation Award ทำให้ MOF ของเราเป็นที่ยอมรับในแวดวงการวิจัยมากยิ่งขึ้นค่ะ และนอกจากนั้นเราวางแผนที่จะเข้าร่วมงานอีเวนท์ที่เกี่ยวข้องกับ อี เอส จี และ เอส ดี จี ที่จัดเป็นประจำขึ้นทุกปีเพื่อให้ MOF ของเราเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากที่เราได้สำรวจคู่แข่งในตลาดในแง่ของ Eco-Friendly และ Adaptive พบว่า MOF ของสยาม Eco Moff ยังเป็นหนึ่งเหนือแบรนด์อื่นๆในทั้งสองด้านนี้ค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเราเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ของเรากับแบรนด์ที่มีคุณภาพใกล้เคียงกัน ถ้าลูกค้าเลือกของเราจะสามารถประหยัดไปได้กว่า เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาทต่อตันค่ะ และนี่คือ Future Plan ของเราค่ะ ในปี สองพันยี่สิบห้า เราจะเปิดขายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ และถัดมาในปี สองพันยี่สิบหก เราจะขยายไปในโซน เอส อี เอ ให้กับ ห้าสิบ บริษัทค่ะ และปี สองพันยี่สิบเจ็ด เราจะขยายไปในโซน เอส อี เอ และเอเชียค่ะ และปี สองพันยี่สิบแปด เราจะขยายไปในโซนเอเชียอย่างเป็นทางการให้กับ หนึ่งร้อย บริษัทค่ะ มูลค่าที่ สี่ร้อย ล้านบาทค่ะ ซึ่ง Revenue Stream ของเรามาในรูปแบบของ บี ทู บี ค่ะ โดยที่รายได้ส่วนหลักของเรามาจากการขาย MOF ขึ้นรูปในรูปแบบของสัญญาขายค่ะ มูลค่าอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาท ถึง ห้าหมื่นสองพัน บาทต่อกิโลกรัม และอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากการขาย MOF แบบผงให้กับแวดวงการวิจัยมูลค่าที่ หนึ่งหมื่น ถึง สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อกรัมค่ะ และนี่คือทีมงานที่มีคุณภาพของเราค่ะ ทุกท่านคะ อย่าปล่อยให้โลกของเราต้องสูญเสียไปมากกว่านี้เลยค่ะ เลือกสยาม Ecomorph Capture Carbon for Better Future ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมฟินิกซ์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วย
Going back and forth with the same questions. Have you known dark places too? Have you? You just wanna love, not the obsession. But I'm always lost in the two. Mm, Just about everything comes out tasteless unless it's you who's on the other end. I get jealous when someone gets to see.
ก็แข่งเสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนตอนนี้ก็โล่งมาก เพราะว่าแข่งเสร็จแล้ว แต่จะบอกว่าตอนที่นี่ pitch อยู่อะแล้วมันไม่มี timer ให้ดูด้วย คือปกติเวลาที่เรา pitching เขาจะมีอ่า timer ให้คน pitch ดูด้วยว่ามันผ่านไปกี่นาทีหรือว่ากี่วิแล้ว เพื่อที่เราจะได้จัดสรรเวลาได้ถูก แล้วตอนที่นี่ไป pitch มันไม่มีบอกเลยว่าช็อกมากว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เลยพยายามที่จะกะกะเวลาเอาจากสัญชาตญาณ ก็ ค่อยยังชั่วที่เวลามันก็อยู่ใน time frame ที่โอเคถ้าผ่านมาแล้ว ตอนนี้ก็โล่งแล้วจ้า ทำดีที่สุดแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า happy กับสิ่งที่ตัวเองทำจะเป็นยังไงก็ มันก็แล้วแต่การพิจารณาของกรรมการแล้ว แต่ว่าใน part ของเราเรารู้สึก happy แล้ว yes
เริ่มจากการ import แบบท่อลมที่จะต้องการ
นี่นะคะ pitch เสร็จก็แก้โครงการรอบที่ล้านค่ะ รอบที่ N แล้วล่าสุด
เริ่มขายในประเทศไทย
มาตรฐานที่เราต้องขอคือมาตรฐานอะไรครับ
จะมีอันแรกนะคะ
ไหนลอง present สิคะ
เอ่อทีมของเรานะคะคือทีม โฟนิก
อีกละฟีนิก ไม่ใช่โฟนิก
เอ่อทีมโฟนิกนะคะคือสินค้าของเราเราจะขายเอ่อ
อ่าดูนะคะ ดูนะคะ สู้โลโก้ช้างได้ยังถ้าถือ
เอาเลย
อุ้ยเด็กมอชอไม่อดตายค่ะ
Encapsulation นะคะ หรือการห่อหุ้มสาร
ค่ะคุณไทกี้ก็ thank you for like uh, having us today. So like คุณไทกี้ได้จัดเตรียมอาหาร lunch ไว้ให้แบบว่าเขาชื่ออะไรนะ คุณออนแล้ว ใช่
ไปได้แล้วแล้วซึ่งอาหารเต็มโต๊ะไปหมดเลยค่ะ
อยู่ตรงนั้นไหน
ก็นี่ไง
และเห็นไทม์ไลน์ไหมครับว่ากว่าเราจะรู้ผลเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาถึง หกถึงเจ็ด เดือน ถึงต้อง
สิบหรืออะไรเงี้ยครับหมายถึงว่า เยอะครับความ
หรือ
นี่ไม่ใช่คลิปเดิมที่ฉายซ้ำคิดว่าหลังจาก
การอุดฟัน
pitch เสร็จแล้ว คุณจะโล่งไหมไม่ค่ะ แก้โครงการรอบที่ร้านค่ะ
จะจ่ายเงินให้กับทาง
รอบที่ N แล้วตอนเนี้ยจะบ้า
จะประกาศผลแล้วค่ะตื่นเต้นไหม
ครับผู้อำนวยการกองส่งเสริมและ
ทีไม่ต้องยาวก็ได้มีเวลา
ที่ที่
ขอบคุณครับ
จะประกาศผลแล้ว
มีสองประเด็นอันที่หนึ่งมิตรภาพในวันนี้อยากให้น้องๆได้มิตรภาพไม่ใช่
ได้แก่ทีมเชยฝ่ายจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับและในโอกาสนี้ ได้แก่ทีม ทีมฟินิกซ์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับผม
ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งค่ะ เงินรางวัลมูลค่า
รอน้องๆและอะ
สองหมื่นบาทนะคะนายเจษฎา มิ่งฉายนะคะรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์
ตื่นเต้นแทนน้อง ใช่ไหม กำลังจะประกาศละ
เอาละครับจะเป็นทีมไหนนะครับผม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นแทนน้องๆนะครับอ่าฮะ
และรางวัลรองชนะเลิศอันดับเมจิแม็กมหาวิทยาลัย
ขอไปครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับผม
อยู่ทีมอะไรคะ นักเรียนญี่ปุ่นท่านหนึ่ง
นี่แหละนี่แหละของของผู้ชนะค่ะที่ต้องการคืออันนี้ค่ะถูกต้องค่ะ
คุมละวันนี้เราคุมละ
ข้างในเป็นน้ำเค้กหวยกับเค้กกล้วยหอม
คลิปกูมีใครจ้างงานมาเว้ยแล้วก็บอกว่า
นี่นะคะน้องจะเทียบให้ดูว่าตอนที่ reaction ระหว่าง
ระหว่างทีมอ่ามหาวิทยาลัยอื่นแล้วก็ทีมมชที่เราเป็นตัวแทนอันนี้อันนี้อันนี้ของมอื่น
อ๋อ น่ารักอ่ะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะรางวัลชมเชยทีมที่สาม
อะไรสักหน่อยสักหน่อย
ได้แก่ทีม Ticket Naturally ค่ะมหาวิทยาลัยราชภัฏ
อ่ะตบมือเฉยๆอ่ะงั้นงั้นอ่ะงั้นงั้น
นี้ขอเรียน
นี่เราจะกอไปตอนตอนที่ของเราเฮ้ยเอ้ย spoil
ทีมฟินิกซ์จากมหาวิทยาลัย
น่ารัก
ใช่ไหมล่ะใครบอกว่าลำเอียงไม่ใช่
พวกเธอ
คือ support พี่สาวไงพี่สาวพี่ชายได้เราก็ต้อง support
เนี่ยน่ารักเนี่ยน่ารัก เรียบร้อยนะคะเราเปลี่ยนเป็นเสื้อนี้เพื่อที่ว่าถ้ามันเปื้อนมันก็จะไม่เป็นไร เสื้อใหม่ช่างมัน เสื้อที่ได้มาฟรีก็เดี๋ยวเราจะไปกินหมูกระทะกันที่ไหนนะก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน เสร็จแล้ว ความเครียดกังวลใจหายไปแล้วอีกทีนึงก็ไปอีกรอบนึง เดี๋ยวจะไปพักผ่อนไปเล่นเกมกับเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวเย็นกัน
ขอไปเดินข้างมือแล้วกัน
อุ้ยมันมันเข้าได้ปะวะ มันจะพอไหมอะ
ถ้ามันลอง ลอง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 
โอ้ my god อุ้ยขอดูเสื้อหน่อยเสื้อเลิศอะ festive คือเด่นมาก
พี่ยังไม่รู้เลยรอบหน้าจัดที่ไหน เขาใหญ่ วังน้ำเขียว
ที่จะตัดกิโล คือก่อน
วันนี้กำลังเดือด
ล่าสุดพี่ต้องได้ยินไหม
ก็กูก็ปวดตรงนี้ไง
พี่ต้องได้ยินไหม
แล้วล่าสุดก็คือแบบรู้สึกตึงๆนิ่ง
ไม่ได้ยิน พี่ต้อง ไปละไปละ เดี๋ยวมาเล่นสนุกกันนะคะ และนี่ค่ะ เหล้ายังไม่เข้าปากแต่
ขอโทษนะคะโปรภูมาเองเลยว่าเนี่ยพูดอะไรไม่รู้เรื่อง เยี่ยมแล้วอุ้ย
นี่
ถ้าถ้าถ้าเป๊ะมากค่ะ ว้าว
หุย เราไปไหนกันคะพี่ต้อง
เซเว่นครับ
ไม่ได้ยินได้ไงวะ ไม่เคยพลาด แก มาได้ปะ Morning ค่ะทุกคน โอ้โห เสียง <coughs> รู้สึกว่าเหมือน สภาพร่างกายแย่ลงไปด้วยนะเนี่ย จริงๆแล้ว ก็ เราได้ไปต่อแล้วนะคะ ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปแข่งต่อรอบระดับประเทศที่โคราชอย่างที่พูดไปก็ อันนี้ อธิบายซับไม่แน่ใจว่าพูดรู้เรื่องไหม ตอนนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่อุตรดิตถ์แล้ว เราจะกลับเชียงใหม่กันแล้วเย้ เก็บของเรียบร้อยเราจะลงไปกินข้าวเช้าแหละ <coughs> ไปลงไปกินข้าวเช้ากัน โอ้โห ต้องการน้ำอุ่นแบบด่วนๆเลยอะ ไปแล้ว คิดถึงเชียงใหม่มาก คิดถึงตลอด งงตัวเองอ่ะ ไปละค่ะ กินข้าวกัน แล้วเจอกันข้างล่าง สรุปคือว่า กว่าทุกคนจะตื่น ไม่น่ารีบเลย นี่ก็เลยระหว่างรอทุกคนตื่นไป อุ๊ยทำไมเขาปิดตรงนี้อะ จะไป ยกเวทรอ ขำๆให้ร่างกายมันตื่น แอะเดี๋ยวตกบันไดไปแล้ว หวังว่าทุกคนใกล้จะเสร็จแล้วนะ <coughs> มาปั่นจักรยานแก้เหงา เมื่อกี้ยกเวทเสร็จแล้วเรียบร้อย อุ๊ย เหมือนพรีเซนเตอร์
เหรียญกันที
อุ้ยแต่ละคน นี่นะคะ คนที่บอกว่าจะไปซื้อของฝาก เพิ่งมีข้าวตกถึงท้อง มช
อันนี้เขาแบบว่าคือถ้าเป็นแบบ
ไปซื้อของฝากกันค่ะทุกคน <coughs> โอ้โหเสียง <laughs> ไปไปซื้อของฝาก ตื่นยังเนี่ย
ตื่นแล้ว
นึกว่าลูกเจ้าของร้านดูมานั่ง เชียงใหม่จ้ะฉันกำลังจะกลับไปแล้วจ้ะ
แม่กิ่งบะหมี่หรือยัง
เฮ้ยเวทมนต์หายหมดแล้ว
ลำก่อนลำก่อน
สุดยอดไปเลย
อืม